ที่ประชุมมีมติให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ ต่อไปสัดส่วนของ กรรมาธิการวิสามัญนะครับจำนวนยี่สิบห้าท่านเป็นสัดส่วนของคณะรัฐมนตรี จำนวนห้าท่าน สัดส่วนของแต่ละพรรคการเมืองจำนวนยี่สิบท่าน ขอเชิญ คณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ คณะรัฐมนตรีขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการ ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีห้าคนดังนี้ครับ หนึ่งนายวิทยา นิติธรรม สองนายพงษ์ธรทองด้วย
ต่อไปเป็นสัดส่วน กรรมาธิการของ พรรคการเมืองต่างๆ ของแต่ละพรรคการเมืองเป็นดังนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยจำนวนหกท่าน พรรคพลังประชารัฐ จำนวนห้าท่าน ภูมิใจไทยสามท่าน พรรคก้าวไกล สองท่านประชาธิปัตย์สองท่านพรรคประชาติไทยพัฒนาหนึ่งท่าน พรรคเสรีรวมไทย หนึ่งท่าน ขอเชิญ แต่ละพรรคการเมืองเสนอรายชื่อกรรมาธิการตามสัดส่วนนะครับแล้วก็ขอผู้รับรองตามข้อบังคับด้วยนะครับ เชิญครับ เชิญพรรคเพื่อไทยครับ
ท่าน ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญ ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่พศ ในสัดส่วนพรรคเพื่อไทยหกท่านครับหนึ่งนายสมคิดเชื้อคง สองนายอภิชาติตีระสวัสดิ์ชัย สามนายวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ สี่นางสาวทัศนีบุญนุปกรณ์ ห้านายประเดิม ชัยบุญช่วยเหลือและหกพลตำรวจเอกสีหนาถประยุรรัตน์ขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปขอเชิญพรรคพลังประชารัฐครับ ห้าท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันพิมพร พรพุทธิพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐ ขอเสนอตั้ง กรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่พศ ในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐ ห้าท่าน ดังนี้ หนึ่ง ร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี สอง นายสุธาประทีปณถลาง สาม นางบุญญา พรนาตะธนพัฒน์ สี่ นายพิเชษฐ์สถิราชวาน และ ห้า นายสุร ทินพิจารณ์ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไป พรรคภูมิใจไทยครับ
กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพกับผมนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไป เชิญตัวแทนพรรคก้าวไกลครับสองท่าน
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพันตำรวจตรีชวลิต เลาหะดมพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล นะครับ ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวนสองท่านดังนี้นะครับ หนึ่งคุณนทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์และสองพานุพงศ์ วงศรีเมืองครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์สองท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวิวัฒน์นิมวชิรมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์สองท่านดังนี้ครับหนึ่งนางสิริวัลปราศจากศัตรูสองพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยขอผู้รับรองด้วยครับ
รับรองถูกต้องนะครับต่อไปขอเชิญตัวแทนพรรคชาติไทยพัฒนาครับ หนึ่งท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปพรรคเสรีรวมไทยจำนวนหนึ่งท่านครับ
พลตำรวจโทวิษณุม่วงแพรศรีบัญชีรายชื่อเสรีรวมไทย เสรีรวมไทยหนึ่งท่านพันตำรวจเอกภัทรพลเล่าเปี่ยมครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านเลขาอ่านชื่อกรรมาธิการ ที่ถูกเสนอแล้วเชิญครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่พศจำนวนยี่สิบห้า
ท่านประธานครับ
คน
มีมีอะไรไหมครับ
ครับเรียนเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมชวลิต เลาหะดมพันธ์ พรรคก้าวไกลนะครับตะกี้มีการออกเสียงนามสกุลผิดนะครับก็ขอขอแก้นะครับ ในส่วนของพรรคก้าวไกลนะครับมีสองท่านนะครับ หนึ่ง นทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์นะครับและสองพานุพงศ์วงเมืองครับ ขอผู้รับรองอีกรอบครับ
ขอบคุณรับรองถูกต้อง ต้องขออภัยเมื่อกี้เสรีรวมไทยยังไม่ได้ขอผู้รับรอง เอ่อ เชิญทางเสรีรวมไทยเสนอใหม่ครับขอผู้รับรองด้วยนะครับห้าท่าน
ครับ เอ่อเสรีรวมไทยหนึ่งท่านนะครับพันตำรวจเอกภัทรพลเล่าเปี่ยมครับขอผู้รับรองครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ เชิญท่านเลขาอ่านชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่พศจำนวน ยี่สิบห้า คน หนึ่ง นายวิทยานีติธรรม สอง นายพงทอง ทองด้วง สาม นางวรนารีสิงห์สุวงศ์ สี่ นายวีรกรคำประกอบ ห้า นายอภิชาติศักดิเศษ หก นายสมคิดเชื้อคง เจ็ด นายอภิชาติตีละสวัสดิชัย แปด นายวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ เก้า นางสาวทัศนีบุรณุปกรณ์ สิบ นายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สิบเอ็ด พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ สิบสอง ร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี สิบสาม นายสุธาประทีปณถราง สิบสี่ นางบุญญาพรนาตธนพัฒน์ สิบห้า นายพิเชษฐ์สถิรัชวาน สิบหก นายสุรทินพิจารณ์ สิบเจ็ด นายคารมพลพรกลาง สิบแปด นายเกียรติเหลืองขจรวิทย์ สิบเก้า นายทิตินันแสงนาค ยี่สิบ นางสาวณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์ ยี่สิบเอ็ด นายพานุพงษ์วงเมือง ยี่สิบสอง นางสิริวัลปราศจากศัตรู ยี่สิบสาม พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ยี่สิบสี่ นายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ ยี่สิบห้า พันตำรวจเอกภัทรพลเล่าเปี่ยม
เอ่อกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากร บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราขอเรียนเสนอระยะเวลาแปรยติเจ็ดวันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ถูกต้องนะครับ ระยะเวลาแปรยติเจ็ดวันมีท่านผู้ใดเสนอเป็นอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับ ก็ท่านสมาชิกครับก็ถือว่าเป็นการจบการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่พศ.